สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปนครปฐมด้วยรถไฟนะฮะแบบ One day trip เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างในทริปนี้
You like mountains, I like mountains. Let them take us where they lead. You love good.
ตอนนี้ครับเราก็ได้ตั๋วรถไฟแล้วนะครับ เป็นรถธรรมดากรุงเทพนครปฐมนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็รอรถไฟเพื่อที่จะไปนครปฐม เหลือเวลาอีก หลายนาทีอยู่ฮะกว่ารถไฟจะมา
Good food, I love good food. Let's run off to New Orleans. We can make it if we leave soon. We can make it by tonight. We'll spin a few times on the dance floor. Then we'll watch the full moon rise. We'll circle the globe just to watch the show. Oh, oh, oh. Let me take you.
ตอนนี้ครับรถไฟก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันฮะ รถรถคันนี้ครับเป็นขบวนกรุงเทพหัวหิน เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันฮะ ตอนนี้นะครับก็เก้าโมงยี่สิบแล้ว รถไฟนะครับกรุงเทพหัวหินก็ ยังไม่สตาร์ทเลย ยังไม่ได้ออกเลย เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับว่าจะออกตอนไหน ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะครับ เก้าโมงสามสิบห้า เลทไปสิบห้านาที ตอนนี้ครับเราก็ถึงสถานีนครปฐมแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินไปหาอะไรทานก่อนนะครับ ร้านที่เราจะไปเนี่ย ก็คือร้านข้าวหมูแดงหงหยกนะฮะ เดินออกมาก็อยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ตอนนี้ครับก็เข้ามาใน ตัวเมืองของนครปฐมนะครับ นั่งรถไฟมารอบ เก้าโมงยี่สิบ นะครับ มาถึงนี่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านครปฐมนี่มีอะไรบ้างนะ ให้เราได้มาเที่ยวกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เขาก็ขายลูกไก่ลูกเป็ดนะครับ ทางที่จะเดินไปเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เดินอยู่นะครับ ได้ไปเจอร้านกล้วยทอดแล้วก็ร้านขายกล้วยทอดมันทอด แล้วก็มีไข่ดำ อันนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบบาท ได้เจอร้านข้าวหมูแดงหงหยกแล้ว เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านหมูแดงหงหยกแล้วนะครับ คิวก็เยอะเลย อันนี้ก็เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ แบบธรรมดา ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวรวมมิตรครับ พิเศษ หลังจากที่เราทานข้าวหมูแดงหงหยกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เดินตรงไปไปไหว้พระก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปที่ต่อไป
Close your eyes. Get some rest. I'm by your side.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาในองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว เดี๋ยวเราจะหาทางเข้านะครับ เพื่อไปไหว้สักการะองค์พระปฐมนิดนึงนะฮะ
Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul. Hold my hand. Don't let go.
ตอนนี้ครับก็ได้เดินอยู่ข้างในตรงพระปฐมเจดีย์นะครับ วันนี้คนน้อยนะครับ ก็คือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินดูนะครับ รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์ ตอนนี้ครับเราก็ได้ไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปหาร้านนั่งนิดหน่อยนะครับ เป็นคาเฟ่แถวๆนี้ เพื่อนั่งพักหน่อยเพราะวันนี้อากาศร้อนมากเลย แดดแรงมากครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นองค์พระนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งพักกัน ตอนนี้ครับเราก็มาพักกันที่ตลาดโอเดียนนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลจากพระปฐมเจดีย์นะครับ ก็มาได้นั่งร้านกาแฟโบราณร้านหนึ่งรสชาติดีเลย อันนี้ก็ได้สั่งชาดำเย็นมานะครับ ถุงใหญ่มาก สิบห้า บาท สดชื่นเลยครับ อันนี้ครับก็เป็นร้านกาแฟโบราณนะครับ อยู่ในตลาดโอเดียนเลย ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ชื่อร้านว่าครัวอภิรัชนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของตึกเก่าแถวตลาดโอเดียนนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็ใกล้ที่จะถึงร้านแล้วเดินมาไกลเลย ใกล้จะถึงสนามจันทร์แล้วนะครับ จากพระปฐมเจดีย์อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านครัวอภิรัตน์นะครับ ของดีจังหวัดนครปฐม อันนี้ก็มาแล้วนะครับ เป็นเส้นเล็กหมูต้มยำ อันนี้เป็นเมนูบะหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะครับ ใส่เกี๊ยว อันนี้ครับก็กินเรียบ ทั้งสองจาน ตอนนี้ครับก็ ทานก๋วยเตี๋ยวอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่ต่อไปนะครับ ก็คือไม่ไกลตรงนี้คือจะเดินไปตรงพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ที่อยู่ข้างๆกัน อันนี้เราก็จะเดินข้ามสะพาน รามประเวศนะครับ คนเดินได้อย่างเดียวนะครับ รถห้ามเดิน บรรยากาศด้านข้างก็จะเป็นคลองนะฮะ อันนี้นะครับ เราก็อยู่สวนสัตว์เทศบาลนะครับ ของนครปฐม
หิวเหรอ
มีสัตว์เยอะเลย
หิวใช่ไหมเนี่ยวิ่งมาใกล้คนเนี่ยหิวแน่
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเต่า เต่าหลังบุบนะครับ น่าสงสาร อันนี้ก็เป็นกรงนะครับ กรงใหญ่มาก มีพวกอีกัวน่า แล้วก็มีนกยุง แล้วก็มีสัตว์อื่นๆนะครับ ครับ เราก็จะเห็นชะนีสีดำนั่งหันหลังให้เรา อันนี้ก็ชะนีสีขาวนะครับ อันนี้ชะนีสีขาวนะครับ เขาจะนั่งหน้าหงอย มองกล้องหน่อยครับ
หน้าตามันน่ารักนะ
เออ เหมือนคลิปลิงเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิงนะครับ กำลัง เกาก้นให้กัน ลิงเกาก้น อันนี้นะครับ ก็เป็นกรงจระเข้ จระเข้จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีข้างๆ อันนี้ก็เป็นห่านนะครับ กำลังกินกะหล่ำปี ชื่ออะไรกันบ้าง ชื่อ ชื่ออะไรบ้างครับ นี่เราก็จะมาดูเจ้าเก้งกันนะครับ มีสองตัว อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น นะครับ ก็เป็นไก่ฟ้าหน้าแดง นี่ไก่ฟ้าหน้าแดง อันนี้คือนกแก๊กนะครับ จะคล้ายๆนกเงือกนะ แต่แบบไม่ใช่อะ มันคือนกแก๊ก ข้างในนู้นนะครับ ก็จะเป็นเม่น แต่น่าจะหลบร้อนอยู่ข้างใน อันนี้คือตัวนาคนะครับ
มันฉลาดเลย
ตัวนาคนี่กำลังเล่นน้ำอยู่ อยู่ข้างในนู้น มาแล้ว นี่ เฮ้ย มาแล้วครับ นี่ตัวนาค น่ารักมากเลย ดินดุกดิกดุกดิก อากาศร้อนๆงี้ก็คือเล่นน้ำแล้ว สดชื่น นี่ไปนู่นแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นกายกรรมตัวนาคนะครับ น่ารักมากเลย นู่น ว่ายน้ำไปนู่นแล้ว ส่วนตัวนาคตัวนี้ก็คือหลับอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเล่นน้ำสบาย ตัวนี้ก็หลับปุ๋ย ก็เป็นนกยูงนะครับ กำลังแผ่ขน นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังเดินมา อันนี้นะครับ เป็นเจ้ากวางยักษ์ ตัวใหญ่มากเลย กำลังเดินอยู่นะครับ นี่นะครับ เราจะมาดูจระเข้ยักษ์ เราจะมาแอบมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวมันใหญ่มากเลย อันนี้คือตัวใหญ่มากๆครับ จระเข้ยักษ์ ที่สนามจันทร์ ตอนนี้ครับก็เดินเข้ามาในพระราชวังสนามจันทร์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ อันนี้ก็คือพระตำหนักชาลีมงคลอาจนะครับ อันนี้ก็คือย่าเหล่นะครับ เป็นสุนัข ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินออกจากสนามจันทร์นะครับ เพื่อไปตรง พระปฐมเจดีย์นะครับ เหมือนตอนเมื่อเช้า ซึ่งตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีของขายมากมายเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตรงข้างหน้าพระปฐมเจดีย์มีอะไรขายบ้างเนาะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ หลังจากนั้นก็น่าจะขึ้นรถไฟกลับนะครับ รอบหกโมงยี่สิบ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะครับก็กำลังมาเดินตลาดนัดนะครับ ตรงหน้าองค์พระตอนเย็น ซึ่งเขาน่าจะขายทุกวัน ซึ่งของเยอะมากฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้คือร้านของกินเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ครับหลังจากที่เราเดินตลาดนัดหน้าองค์พระแล้วนะครับเราก็จะกลับ รถไฟรอบหกโมงยี่สิบครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดนะครับยามเย็นตรงหน้าสถานีรถไฟนครปฐม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ เราได้รอบรถไฟหกโมงยี่สิบ ตอนนี้ก็เลทมาแล้วสี่สิบนาที เราก็รอต่อไปเพื่อเข้ากรุงเทพนะครับ อันนี้รถไฟก็มาแล้วนะครับ หลังจาก ดีเลย์ไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง นี่ ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้ว เดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าสู่หัวลำโพงกันครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปนครปฐมแบบ One day trip นะฮะ เราก็ทริปนี้เราเน้นเดินอย่างเดียวเลย ไม่ได้นั่งรถไม่ได้ขับรถ ไม่ได้ขี่รถนะฮะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามในเมืองนครปฐม ก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะครับสำหรับทริปนี้ ยังไงก็เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เราจะไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ